เฟิร์นร้านนี้อร่อยมากเลยนะผมมามากินที่นี่บ่อยๆนี่
นี่คุณรีบกินสิจะได้รีบกลับ
เฟิร์นใช่ไหม
ใช่ แล้วนี่ เฮ้ยก๊อฟเหรอ
ใช่เราเอง <laughs> เฮ้ยเรากำลังจะไปปาร์ตี้กับเพื่อนอ่ะเฟิร์นอยากไปด้วยกันปะ
จริงเหรอไปสิ
เดี๋ยวก่อน นี่ นายชอบปาร์ตี้มากใช่ไหมฮะ แฟนเขานั่งหัวโดกขนาดนี้ยังกล้าชวนอีกเหรอ
นี่ใครอ่ะ แฟนเหรอ อ่าโอเคโอเคขอโทษด้วยนะเฟิร์นงั้นไม่รบกวนเวลาละ ไปก่อนนะ
นี่คุณ คุณนี่เป็นคนยังไงเนี่ยฮะเขาชวนฉันไปแค่แป๊บเดียวเอง
แป๊บเดียวอะไรของคุณ คุณดูหน้ามันก็รู้แล้วมันคิดไม่ซื่ออะ
นี่คุณเป็นบ้าอะไรเนี่ยฮะจะอะไรกันนะกันหนาฉันกลับแล้วนะ
เฟิร์น เฟิร์น เพื่อนผมส่งร้านร้านหนึ่งมามันบอกว่าอร่อยมากเลยนะ ไว้พรุ่งนี้ไปกินกันไหม นี่ไงคุณดูสิด้วย
ภัย คุณอยากไปกินคุณก็ไปเองเลยเรื่องเล็กๆน้อยๆแค่นี้คุณจัดการเองได้ไหมคุณเห็นไหมเนี่ยฉันเล่นเกมแพ้เลยเนี่ย
สุขสันต์วันเกิดนะครับ ขอถ่ายรูปหน่อยนะคุณ โอเค เดี๋ยวผมมาไปโพสต์นะอย่าลืมเข้าไปกดไลค์ด้วยล่ะ
คุณจะโพสต์ลงทำไมคะน่ารำคาญจริงๆเลยอะ
ผมก็แค่อยากจะเปิดเผยสถานะเราบ้างอะคุณ เราคบกันมานานแล้วนะ
ฉันไม่ได้อยากรู้จักเพื่อนของคุณและฉันก็ไม่ได้อยากให้เพื่อนของคุณรู้จักฉันด้วย น่ารำคาญเอาไปเลย
คุณ เรื่องวันนั้นน่ะ ผมต้องขอโทษคุณด้วยนะ ที่ผมห้ามคุณไว้อ่ะผมก็แค่เป็นห่วงคุณนะ
ไม่เป็นไรหรอกฉันชินแล้ว
โอ้เค้กน่ากินจัง <laughs> ไหน คุณไม่ต้องหลบหรอกผมไม่ได้จะถ่ายคุณ
ฉันคิดว่าคุณจะเอาไปโพสต์อ่ะ
ไม่ได้เอาไปโพสต์ ก็คุณเคยบอกไปแล้วนี่ว่าคุณไม่ชอบอ่ะ ผมแค่ส่งให้เพื่อนอ่ะ
เพื่อนคนไหนเหรอไหนฉันขอดูหน่อย เอาอเมริกาโน่สองแก้วค่ะ
ลูกค้าคะ ตอนนี้ร้านเรามีโปรคู่รักนะคะ ไม่ทราบว่ารับเลยดีไหมคะ
ไพที่ร้านมีโปร
ไม่รับครับ แยกกันดีกว่า พอดีเขาไม่ค่อยชอบให้ใครรู้ครับว่าเป็นแฟนกัน
นี่คุณ เห็นคุณบ่นว่าคุณอยากไปเที่ยวทะเลอ่ะ งั้นเอาอย่างนี้ไหม เดี๋ยวเราหาวันไปเที่ยวทะเลด้วยกันนะ
ฮัลโหล
เฮ้ยไพนายได้ย้ายไปอยู่ที่สำนักงานใหญ่ที่กรุงเทพแล้วนะ ฉันยินดีด้วยนะเว้ย
จริงเหรอ นี่ฉันได้ย้ายไปสำนักงานใหญ่ที่กรุงเทพแล้วเหรอ
เออดิ หัวหน้าเพิ่งบอกฉันเมื่อกี้นี้เลยนะเว้ย
นี่ นี่คุณจะย้ายไปกรุงเทพทำไมคุณไม่บอกฉันสักคำหนึ่งเลยอะ
ก็คุณเป็นคนบอกผมเองไม่ใช่เหรอ ว่าเรื่องอะไรเล็กๆน้อยๆ ไม่ต้องบอกคุณ
นี่คุณ คุณไม่เห็นเหรอคะว่าฉันกำลังอยู่กับผู้ชายคนอื่นน่ะ
เห็นสิ แค่เพื่อนไม่ใช่เหรอ ผมมีธุระไปก่อนนะ
ทำไมคุณไม่แคร์ฉันเลยทำไมคุณถึงทำแบบนี้อ่ะ
คุณจะมาบ่นอะไรของคุณเนี่ยฮะ น่าอายชะมัดเลยผมไม่ชอบ
คุณคะ
ตอนนี้ผมเริ่มชักไม่แน่ใจแล้วนะ ว่าผมยังรักคุณอยู่ไหม ตลอดเวลาที่ผ่านมา คุณไม่เคยให้ความชัดเจนกับผมเลย ผมทำดีกับคุณมาตลอด ให้เกียรติคุณเสมอ แล้วดูคุณสิ คุณเคยให้ผมบ้างไหม ผมตัดสินใจได้แล้วนะ เราเลิกกันเถอะ
คุณคะ ฉันขอโอกาสอีกสักครั้งหนึ่งได้ไหม
ไม่ทันละ คนรักกันต้องรู้จักให้เกียรติต่อกัน ความไม่ชัดเจนของอีกคน ทำให้ความสัมพันธ์พังทลายลง